ก่อนจะไปพบกับความบันเทิง อย่าลืมกด
กระดิ่ง
กด
subscribe
กด
ไลค์
กด
แชร์
ให้พวกเราแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นด้วยนะ เจ้าค่ะ
เพื่อนๆสามารถติดตามความบันเทิงของแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นได้ที่ Facebook Page แก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่น Instagram surf_yowaroon_gang และ YouTube Channel surfyowaroongang
สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้บอลแล้วก็แก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นนะครับ ก็มาอยู่ที่ Never Wave และนี่นะครับก็คือพิธีแห่ง Never Wave
สวัสดีครับ
จะบอกว่ามันเข้าได้หลายทางมาก เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำ
สามารถมาจากลาดพร้าวซอย 18 ก็ได้ หรือจะทางรัชดาซอย 19 หรือวิภาวดี 20 ก็ได้นะครับผม
แต่เวลาออกก็ต้องออกทางเข้าถูกไหมพี่ <laughs> โอเคพี่ทีมีหน้าที่ที่นี่คือเป็นครูสอนด้วย
แล้วก็สอนด้วยครับ
อ๋อ
ที่นี่จะมีครูอยู่ 3 คนนะครับ
ครับผมปกติแล้วมันเปิดเวลาอะไรยังไงครับ
ปกติเวลาจะเปิดบ่ายโมง
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเวลาปกติก็จะเปิดถึง4 ทุ่มที่จะเป็น private อย่างเดียว
ครับผม
แล้วหลัง4 ทุ่มถึงตี 2จะเป็นช่วง free flow ก็คือ
ตี 2เลย
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ทีมากๆที่ให้คำแนะนำนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นกันครับว่าเขาจะมาทำอะไรที่ Never Wave แห่งนี้
สวัสดีค่ะพี่เก้ค่ะและตอนนี้อยู่ในช่วงแล้วไงใครแฟร์ EP 2แล้วนะจ๊ะ
วันนี้นะเราก็จะมาถามความคิดเห็นของสมาชิกภายในกลุ่มว่าปกติเนี่ยเวลาเขาไปเล่น surfskate กันเนี่ยเขาชอบใส่กางเกงขาสั้นหรือกางเกงขายาวไปเล่นกัน
เอกชอบใส่ขาสั้นขายาว
ชอบใส่ขายาว
ส่วนเขาชอบใส่ขาสั้นงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าเพื่อนๆชาวแก๊งเยาวรุ่นเนี่ยเขาชอบใส่กางเกงขาสั้นหรือขายาวตามมาดูกันเลยค่ะ
ช่วงแล้วไงใครแฟร์ถามว่าระหว่างกางเกงขาสั้นกับกางเกงขายาว คิดว่าการใส่แบบไหนเล่น surfskate ที่ตัวเองชอบที่สุด
ชอบกางเกงขายาว
พอค่ะ
ล้มบ่อยค่ะ ชอบใส่ขาสั้นค่ะ เพราะว่าเซ็กซี่ไงไม่รู้
ขาสั้นยังไง
ขายาวครับ
เพราะ
ว่าสเก็ตมันตีขา
ใส่กางเกงขาสั้นค่ะถ้าเล่น surfskate นะคะ
เพราะ
ว่าเวลาเราย่อใช่ไหมมันก็จะแบบติดเป้าเพราะหนูเป็นทุกทีถ้าเกิดสมมติเราใส่เป้าอยู่นี่ ตลอดเวลาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ก็ ขอเลยเข่าหน่อยแล้วกัน เวลาล้มมันจะได้ save เข่าหน่อย
ชอบใส่กางเกงขายาวค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าตอนล้มจะได้เจ็บน้อยลงหน่อยค่ะ ขายาวค่ะ
เพราะ
ล้มจนแบบขาไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ ขายาว
เพราะ
ชอบยาว
ชอบใส่กางเกงในค่ะ เอาจริงๆชอบใส่กางเกงขายาวมากกว่า ตอนแรกก็ใส่ขาสั้นแล้วมันก็แผลคือเต็มขาใช่ ถ้าวันไหนที่ใส่ขาสั้นก็จะใส่ถุงเท้ายาวๆเพื่อแบบช่วย save อะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวแล้วชอบขายาวมากกว่าจ้า
ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วรู้แล้วเนาะว่าแต่ละคนชอบแบบไหนนะแต่ว่าจะเป็นกางเกงขาสั้นหรือกางเกงขายาวก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกแล้วก็การที่ชอบแต่ละคนเนาะ
ใช่ และ EP ต่อไปเราจะมีอะไรเด็ดๆเก๋ๆ item แฟชั่นอะไรที่เหมาะกับ surfskate นะคะฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เราสองคนแล้วไงไทยแฟร์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
และพวกเราก็พร้อมแล้วนะครับ แก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นสำหรับ mission วันนี้ สงสัยไหมว่าทำไมต้องใส่ชุดทหาร ก็คือวันนี้เราจะมาสู้เราจะมารบกันเอง เราจะแบ่งทีมเป็นทีม A และทีม B เกมจะเกิดขึ้นบนเขาเรียกอะไร wave bank ก็เราจะจับเวลาเนาะแบ่งฝั่งจับเวลาเล่น wave bank วุบวับวุบวับนู่นนี่นั่น กลับมาเปลี่ยนคนเหมือนวิ่งผลัดทีมไหนที่สามารถทำเวลาได้น้อยที่สุดทีมนั้นคือผู้ชนะ เราจะให้เวลาทั้ง2ทีมนะครับ5นาทีเพื่อที่จะทำบูมของตัวเอง1บูม ขอให้แซ่บที่สุดนะจ๊ะไปแยกย้ายจ้า1 2 3ใครอะมึงสิมึงแพ้อะ แก๊ง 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 อ้าวเซิร์ฟยาวรุ่น
เฮ้ยพี่ชนเฮ้ยเอลเดอร์ไหมเดอร์เอลเดอร์ไหมเดอร์เอลเดอร์ไหมเดอร์
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อะไร ง่ายๆค่ะ
เดี๋ยวกูจะดูเดี๋ยวกูจะดู เดี๋ยวกูจะดูมึงค่ะ
ง่ายค่ะซ้อมมาแล้ว
ไป 3 2 1 จับยังจับยัง ขึ้นสองทีนะขึ้นสองทีเอ้ยก็แอนระวังระวังแอนระวังแอนระวัง แอนระวังแอน ถอดหมวกถอดหมวกด้วย สาม ไปแล้ว ทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วไลน์บอกด้วยนะไปนอนก่อน ไหวเปล่าไหวเปล่า
43 วิแล้ว
หักคะแนนทำลายข้าวของค่ะ พี่ดอก ไป เท่าไหร่แล้ว ว้าย
ใส่เลยใส่เลย
แล้วที่ล็อกกูหายไปไหน ระวังระวังอันตรายมากอันตรายมาก
นมมานม
ระวังระวังนมออกดอก นมค่ะนม โอ้ยนุชแม่เอ้ย หนูนวดหน่อยนะลูกมันเป็นขอบถุง เอ้ยมาเบามาจ้ามาสแนปเลยสแนปเอ้ยสแนปเลย อึ๊บเอ้ยล้มแล้วอีกทีอีกทีอีกทีล้มเอ้ย สองที โอ้ยสแนปสแนปสแนปเลยโอ้ย โอ้ยสแนปเลยสแนปเลย โอ้ย หมดแล้วเหรอ
2 นาที
เฮ้ยทำไมไม่มีใครลบมา ว่าไงอ่ะ
ทีมเรา
ไม่กูไม่รู้ว่ากูทีมดูเครียดหรือกูดูเครียดคนเดียว ไม่แล้วคือคิดเองด้วยอ่ะ
เออ เตรียมตัวมาพร้อม5 4 3 2ไป ไป ยังไง ยังไง
ยอมแล้วยอมแล้วจ้า
ยังไงดียังไงดียังไงดีเอา ไม่เอาแล้ว เอา
เราสามคนใช่ไหม
ยังไงดี
ต่อท้ายแถวเดี๋ยวต่อท้ายแถว
ยังไงดี
เอาใหม่ได้ไหมคะ
ยังไงดีเอา เอ๊ะทีมนี้เขาแข่งไหมนะ เออ อันนี้เขามาเล่นเฉยๆเนาะ
มึงจะได้ไหม
1 นาทีครึ่งแล้วตอนนี้ยังไงเอ่ย อ้าว ขอถามความรู้สึกนิดนึงค่ะยังไงคะ บูด โอ้โห โอ้โห อันนี้ต้มเล้งป่ะเนี่ย อันนี้คือคอนเทนต์ใช่ไหมอันนี้คือคอนเทนต์เนาะ
จริงๆเล่นดีมากกลัวเพื่อนไม่ขำ
ไม่ใช่
นับเพิ่ม
ยังไง ได้เอา เอ้ย ยังไง เอาไปค่ะ น้องหมามุ้ยค่ะได้ค่ะไปค่ะ ไปจ้า ไปจ้า ไปจ้า
เดี๋ยวนะเพื่อนด่านะมันก็อ้างว่าเพิ่งเปลี่ยนกิฟเทป
จริงเราต้องมีข้ออ้าง ยังไงเอ่ย ยังไง โอ้โห อ้าว เฮ้ย
และนี่คือตำนานบทใหม่
ได้เวลาซ้อมแล้ว ดี
มือทีมเขามาช่วยสอนแล้วเนี่ย แล้วก็มา อีสัตว์แกล้งทำไม ครบแล้ว และทีมชนะก็คือทีม เรามีของรางวัลมาให้จ้า และนี่คือเบกกี้นะอาหารเสริมที่ช่วยควบคุมน้ำหนัก แต่ทางแบรนด์เขาบอกเลยว่าไม่ใช่จะกินอย่างเดียวแล้วก็จะผอมจะหุ่นดีต้องออกกำลังกายควบคู่ และนี่คือของรางวัลของผู้ชนะนะครับรับไปเลยคนละ1กล่องจ้า จริงๆอ่ะแกล้งแพ้แบบเป็นห่วงเพื่อนอยากให้เพื่อนหุ่นดีนะ มึงไม่ต้องมาจับ
ไม่ถ้าแข่งล้มเนี่ยชนะขาดลอย
อะไร โอเคเดี๋ยวเราขอให้ทุกคนไปพักผ่อนก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เหนื่อยมากแยกย้ายจ้า
Watch out, we have a killer sound boy now.